คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ทำไมเราตั้งใจทำงาน ซื่อสัตย์สุจริตแทบตาย แต่ชีวิตยังย่ำอยู่กับที่ ในขณะที่บางคนโกงเข้ามา เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน หรือทำธุรกิจสีเทาๆ กลับขับรถหรู มีบ้านหลังใหญ่ โพสต์ชีวิตดีดีลงโซเชียล คำถามคือ กฎแห่งกรรมมันทำงานช้าไปหรือเปล่า หรือกฎแห่งกรรมมัน error ในยุค 5G นี้แล้ว ทำไมคนชั่วถึงได้ดี และคนดีถึงไม่มีที่ยืน ถ้าคุณกำลังหมดศรัทธาในการทำความดี คลิปนี้เราจะมาแกะสมการนี้กันครับ ว่าในยุคที่เน็ตแรงระดับ 5G กฎแห่งกรรมยังทำงานอยู่จริงไหม หรือเราแค่กำลังเข้าใจระบบการทำงานของมันผิดไป ไปหาคำตอบกันครับ อย่างแรกที่เราต้องจูนความเข้าใจกันใหม่คือ ระบบของกรรมไม่ใช่ระบบ Food Delivery ครับ ในยุค 5G เราชินกับความไว กดปุ๊บ มาส่งปั๊บ โอนปุ๊บ เงินเข้าปั๊บ เราเลยคาดหวังว่า ฉันทำดีปุ๊บ ฉันต้องรวยปั๊บ หรือหมอนั่นโกงปุ๊บ มันต้องล่มจมพรุ่งนี้เลยสิ แต่ความจริง ธรรมชาติมีกลไกของเวลาครับ เปรียบเทียบง่ายๆ สมมุติคุณปลูกมะม่วง ทำความดีวันนี้ คุณจะหวังให้มันออกลูกพรุ่งนี้เลย เป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องรอเวลา ในขณะเดียวกัน คนที่โกงเขามาแล้วรวย เหมือนกินผลไม้จากต้นเก่า คือเขากำลังกินบุญเก่าที่เขาเคยทำหรือสะสมทุนเดิมมา แต่อย่าลืมนะครับ ต้นไม้นั้นไม่ได้รดน้ำเพิ่ม ทำชั่วใหม่ วันหนึ่งผลมันก็ต้องหมด สิ่งที่เราเห็นว่าเขารวยในตอนนี้ อาจจะเป็นผลของการกระทำในอดีต หรือว่า past karma บวกกับความขยันในทางที่ผิดของเขาในปัจจุบัน แต่ผลของการโกงที่เขาทำในวินาทีนี้ มันคือเมล็ดพันธุ์ยาพิษที่เพิ่งถูกฝังลงดิน และมันกำลังรอเวลาโตแน่นอนครับ ประเด็นที่ 2 ที่หลายคนสับสน คือเราเอาความดีไปแลกกับความรวยตรงๆ ไม่ได้เสมอไปครับ ฟังผมดีๆนะครับ เหตุแห่งความรวย คือความขยัน ความฉลาด การบริหารเงิน การอยู่ในที่ที่ถูกต้อง เหตุแห่งความดี คือการมีความสุขใจ ความภาคภูมิใจ การไม่มีศัตรู จิตที่สงบ คนที่โกงแล้วรวย เพราะเขาอาจจะเก่งในการหาเงิน แม้จะผิดวิธี เขาจึงรวย แต่ผลของความชั่วที่เขาทำมันไม่ได้ไปตัดที่บัญชีธนาคารทันที แต่มันไปตัดที่บัญชีความสุขของเขาครับ คุณลองคิดดูนะครับ คนที่รวยจากการโกง กินข้าวหรูๆ แต่ในใจลึกๆ เขาต้องระแวงไหมครับ กลัวโดนตรวจสอบไหม กลัวลูกน้องหักหลังไหม กลัวกฎหมายตามทันไหม นั่นแหละครับคือกรรม นรกในใจมันเกิดขึ้นทันทีที่ทำชั่ว ร้อนรุ่ม กระวนกระวาย นี่คือกรรมติดจรวดที่เร็วกว่า 5G ซะอีก แต่เรามองไม่เห็นผ่านหน้าจอ Instagram ของเขาเท่านั้นเอง ในยุค 5G ปัญหาที่ทำให้เราท้อใจในการทำดี คือการเปรียบเทียบครับ เราเห็นแค่ highlight reel ของคนอื่น เราเห็นตอนเขานับเงิน แต่เราไม่เห็นตอนเขาขึ้นศาล เราไม่เห็นตอนเขาต้องวิ่งเต้นปิดข่าว พระพุทธเจ้าสอนเรื่องโลกธรรม8มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ คนที่ขึ้นไปสูงสูงด้วยวิธีที่ผิด เวลาตกลงมาเจ็บกว่าคนปกติหลายเท่านะครับ และในยุคดิจิตอล digital footprint คือหลักฐานแห่งกรรมที่ชัดเจนที่สุด สิ่งที่ทำไว้ในวันนี้ แม้จะรวยวันนี้ แต่มันถูกบันทึกไว้หมดแล้ว รอแค่วันที่เซิร์ฟเวอร์ความจริงมันทำงาน แล้วเราจะทำดีไปทำไม ถ้าทำชั่วแล้วรวยเร็วกว่าคำตอบคือ ความปลอดภัยของจิตใจครับ การทำดีอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินล้านในพรุ่งนี้ แต่สิ่งที่คุณได้รับทันทีคือความเย็นใจ คุณนอนหลับสนิทไหมครับ คุณมองหน้าตัวเองในกระจกแล้วภูมิใจไหม คุณไม่ต้องคอยจำว่าโกหกอะไรใครไว้บ้าง นั่นคือกำไรชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ ถ้าอยากรวยให้เรียนรู้วิธีหาเงินอย่างสุจริต แต่ถ้าอยากมีความสุขให้เรียนรู้วิธีรักษาศีล และถ้าคุณทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน คือเก่งด้วยและดีด้วย คุณจะเป็นคนรวยที่ยั่งยืนและมีความสุขที่สุด สุดท้ายนี้อย่าให้ความสำเร็จจอมปลอมของคนอื่น มาบั่นทอนศรัทธาในการทำความดีของคุณนะครับ กรรม 5G อาจจะดูเหมือนมาช้า แต่เชื่อเถอะครับว่ามาชัวร์ใครที่กำลังท้อ พิมพ์คอมเมนต์ระบายหรือแชร์ประสบการณ์กันได้ข้างล่างนี้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราผลิตคอนเทนต์ดีๆ ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ